สิ่งที่อาจจะยืนยันได้แล้วว่าใน All Star X เนี่ยจะมีหรือไม่มีแน่นอนนะครับผม ถ้าทุกคนกดติดตามผมขอให้ทุกคนดวงดีในเกมใหม่นี้นะจ๊ะ หวังว่าทุกคนจะดูคลิปนี้จนจบนะครับก่อนอื่นต้องขอโทษในคลิปที่แล้วด้วยนะครับ ที่ผมได้ทำเกี่ยวกับไข่ร้อยไปนั่นเองนะฮะจะเยอะเลยนะครับ ต้องขอโทษจริงๆ ขอโทษด้วยจริงๆนะครับ คือจำได้ว่าไข่เนี่ยมันจะไม่ได้ไปต่อใน All Star X แน่นอนทุกไข่เลยนะ เหมือนเคยมีแอดมินบอกไว้อยู่นะครับที่ว่าจะไม่ได้ไปต่อนะฮะแต่ผมต้องขอโทษด้วยที่ผมบอกว่าไปต่อใน All Star X นะครับที่เขาบอกว่าถ้าคนเล่นถึง สองแสนเนี่ยจะกลับไปเปิดให้ใน All Star นะย้ำว่า All Star นะครับ All Star X ไม่ได้เทรดไปนะครับผมต้องพูดอย่างนี้ก่อน
ผมต้องขอโทษด้วยจริงๆนะครับทุกท่าน
คราวหลังจะไม่ให้มีผิดพลาดอีกนะครับผมต้องขอโทษด้วยจริงๆครับในรูปนี้นะครับเขาได้บอกไว้ว่าเขาภาวนาว่าอย่าให้เพิ่ม unique หรือ Monarch นะครับที่จะทำให้ตัวละครหนึ่งหนึ่งตัวเนี่ย โอ พี หรือว่า Overpower มากเกินไปเข้ามานะครับแล้วนาวีเนี่ยเขาได้บอกไว้ว่า
ในเวอร์ชันของเขานะครับอาจจะเป็นสิ่งที่แย่กว่านิดหน่อย และในสิ่งนั้นนะครับอาจจะไม่ต้องใช้ตลอดตลอดนะครับแบบเหมือนต้องเลือกใช้งานแบบไม่ต้องใช้บ่อยอะไรขนาดนี้ครับ
แล้วเขาเนี่ยจะมีการเพิ่มค่าตัวให้แพงขึ้นด้วยนั่นเองนะครับผมอืมมันแปลกๆนะจะมี unique หรือว่าเป็นตัวละครที่ โอ พี แน่ๆหรือเปล่านะครับก็เหมือนยืนยันได้แล้วครับว่าเกม All Star X นะครับจะมีระบบเทรดนั่นเองนะสองนะครับที่เขาสงสัยกันครับว่าเกม All Star X นะครับจะมีคูณสามหรือเปล่ารูปนี้เขาได้บอกเอาไว้แล้วนะครับว่าคือตัวของที่คูณสามเนี่ยในทางของเขาเนี่ยครับมันจะไม่เร็วเท่าคูณสามนะครับแต่เขาเนี่ยจะเพิ่มตัวเกมเนี่ยให้เร็วขึ้นมานิดหน่อยนะครับสำหรับคนที่แบบอยากใช้เวลาน้อยๆในการฟาร์มอ่ะนะต้องบอกไว้ก่อนว่าผมไม่ได้เป็นคนที่เก่งภาษาอังกฤษนะครับพอแปลได้นิดหน่อยอาจจะไม่ได้เก่งถูกมากขนาดนั้นนะครับต้องขออภัยจริงๆและนี่คือข้อมูลคร่าวๆนะครับประมาณนี้เลย